เธอเธอ เธอมีแฟนยังอะรู้ยังว่าน้องโกโกวาเขามีแฟนแล้วนะ เพราะน้องยองฮีจาก Squid Game จะพาแฟนหนุ่มมาบุกย่านเสาชิงช้า สิ้นเดือนนี้ ล่องเรือจากไอคอนสยามเสร็จน้องยองฮีก็ขึ้นฝั่งมาตั้งอยู่ที่ลานคนเมืองย่านเสาชิงช้าค่ะ แต่รอบนี้เนี่ยน้องไม่ได้มาคนเดียวนะ เพราะน้องมากับโกโกวาเวอร์ชั่นผู้ชายหรือน้องชอนซูค่ะ แต่ว่าน้องชอนซูคือใครกันนะ เดี๋ยว ONCE จะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ หลายคนคงสงสัยแน่ๆเลยว่ายองฮีและชอนซูเนี่ยเป็นแฟนกันจริงๆหรือเปล่านะ เพราะว่าเรามักเห็น Netflix พาน้องชอนซูไปออกงานคู่กับน้องยองฮีบ่อยๆใช่ไหมล่ะคะ แต่จริงๆ Netflix เองก็ไม่ได้ระบุว่าชอนซูเป็นแฟนของน้องยองฮีจริงๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจึงอาจจะเป็นแฟน หรือจะเป็นเพื่อนผู้ชายก็ได้ค่ะ แล้วทำไม Netflix ถึงพาชอนซูไปออกงานกับน้องยองฮีบ่อยๆ เพราะจริงๆแล้วต้นตอของน้องยองฮีอะค่ะ คือเด็กหญิงที่มาจากหนังสือเรียนเกาหลีสมัยก่อน ซึ่งเด็กหญิงยองฮีเนี่ยมีคู่หูที่ชื่อชอนซู เหมือนคู่หูเพื่อนซี้อย่างมานีมานะ ของหนังสือเรียนภาษาไทยบ้านเรานี่แหละทุกคน ยองฮีกับชอนซูเนี่ยอยู่ในหนังสือเรียนภาษาเกาหลีตั้งแต่ยุคคศหนึ่งเก้าห้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าแปดศูนย์เลยค่ะ เป็นหนังสือเรียนสำหรับการสอนภาษาเกาหลีเบื้องต้นสำหรับเด็กชั้นประถม แถมยังมีประโยคฮิตติดปากคนเกาหลีก็คือยองฮีไปโรงเรียนกับชอนซู ชอนซูช่วยแม่เก็บฟืน และยองฮีให้อาหารลูกหมา เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เราที่ผูกพันกับมานีมานะ แต่คนเกาหลีเองก็โตมากับยองฮีและชอนซูเหมือนกันค่ะ งานนี้นะคะจัดขึ้นโดย Netflix ร่วมกับกทม และก็ททท ค่ะ ซึ่งน้องยองฮีและน้องชอนซูที่สูงถึง สิบสอง เมตรเนี่ยจะพร้อมให้ทุกคนไปถ่ายรูปและเล่นซนกับน้องๆ ได้ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ ที่ลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะ ปักวันรอไปถ่ายรูปเก๋ๆที่ย่านเสาชิงช้ากันได้เลย กดติดตามเราไว้ แล้ววันจะพาทุกคนไปค้นพบกับแรงบันดาลใจใหม่ๆ อีกเยอะเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ